ฝนตกหนัก เพลิงไหม้ร้านส้มตำหน้าเซเว่นมหาราชเสียหายกว่า หนึ่งแสนบาทโชคดีไม่มีเสียชีวิตและคนเจ็บ พระนครศรีอยุธยาเมื่อเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านส้มตำบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นมหาราชหมู่ หก ตำบลหัวไผ่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ร้านที่เกิดเหตุเป็นร้านอาหารตั้งอยู่ติดกับร้านค้าอื่นหลายแห่ง โดยไฟเริ่มลุกไหม้จากบริเวณห้องครัว ก่อนจะลุกลามอย่างรวดเร็วและมีเสียงระเบิดจากถังแก๊สภายในร้านถึงสองถังสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนและพนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มหาราชและประสานรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุ รถดับเพลิงจากเทศบาลมหาราชจำนวนสองคันสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ภายในเวลาไม่นาน และสามารถสกัดไม่ให้ไฟลุกลามไปยังร้านค้าข้างเคียง อย่างไรก็ตามทรัพย์สินภายในร้านได้รับความเสียหาย รวมมูลค่าประมาณ หนึ่งแสน บาท โดยไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าต้นเพลิงมาจากบริเวณครัวของร้าน โดยพยานในที่เกิดเหตุเล่าว่าพบกลุ่มควันลอยออกมาก่อนที่เปลวไฟจะลุกลาม แม้ในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักก็ตาม หญิงสาวผู้หนึ่งซึ่งอยู่ภายในร้านขณะเกิดเหตุและขอสงวนชื่อ เปิดเผยว่าขณะนั้นตนกำลังนอนเฝ้าหลานอยู่ภายในร้าน ก่อนจะได้กลิ่นควันโชยขึ้นมาเมื่อเข้าไปตรวจสอบในครัวก็พบว่าเกิดไฟลุกไหม้ จึงรีบวิ่งออกมาด้านนอกและขอความช่วยเหลือจากพนักงานร้านเซเว่น ก่อนจะเกิดเหตุถังแก๊สระเบิดขึ้นภายในร้าน โชคดีที่ตนออกมาได้ทัน ด้านเจ้าของร้านซึ่งเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุในเวลาต่อมา ให้ข้อมูลว่าตนปิดร้านตั้งแต่ช่วงเย็นและกลับไปพักที่บ้านอีกหลัง กระทั่งมีคนมาแจ้งว่าเกิดไฟไหม้ จึงรีบมาดูพบว่าเป็นร้านของตนเองที่ถูกไฟเผาเสียหาย โชคดีไม่มีใครได้รับอันตรายโดยของใช้ส่วนใหญ่เก็บไว้มิดชิด ไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุเกิดจากอะไร ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มหาราชได้กันพื้นที่เกิดเหตุไว้โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดเข้าตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียด เบื้องต้นตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่ยังต้องรอผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
เห็นมาอีกทีคือว่าควันมันเหม็นไหม้แล้วไง
อืมแล้วมานั่งอยู่นานไหม
หนูมาเหรอ หนูมา น่าจะประมาณสองทุ่มมั้งหนูมาสองทุ่ม
อืมแล้วนั่งถึงกี่โมงอ่ะถึงตอนนี้เลยเหรอ
มาสองทุ่มเลย มาสองทุ่มเลย
อ๋อ
แล้วหนูก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
อืมนั่งกับใครอ่ะ
นั่งคนเดียว
อ๋อยังไงมั่งที่
มันไฟไฟมันลุกขึ้นมาค่ะพี่ ไฟมันลุกขึ้นมาแล้วหนูก็วิ่งมาตรงเซเว่นไงมาขอความช่วยเหลือจากน้องนี่ไง
อืม
น้องคนเนี้ย
ครับ
มันลุกจากตรงไหนพี่
เห็นไหมมันเริ่มเริ่มจากตรงไหน
ตรงโต๊ะ ตรงโต๊ะ ตรงโต๊ะตรงเนี้ย
โต๊ะมันมีปลั๊กมีอะไรไหมมีชาร์จอะไรไว้ไหม
โอ้ยพี่พี่ไม่พี่ไม่เห็นว่ามีปลั๊กมีอะไรหรือเปล่า
ไม่เห็น
คือว่าไฟมันลุกขึ้นมา พี่ก็เลยวิ่งมานี่ไง
แล้วมันเร็วไหมกว่าที่มันจะลุกรุนแรงเลยเร็วไหม
ถามน้องเขาดูดิ
อืม
มันเร็ว
เออ
เราเห็นยังไงมั่งครับ
ว่าอะไรนะพี่
เห็นเห็นยังไงมั่งครับตอนที่มันตอนที่มานั่งเห็นไฟลุกยังไงบ้าง
มันเป็นควันขึ้นมาค่ะพี่ มันเป็นควันขึ้นมาแล้วหนูก็เลยรีบออกมาเลย
อืม อืมแล้วแล้วยังมีอะไรตกอยู่ในนั้นไหมของเราอ่ะ
อะไรนะคะ
เรายังมีอะไรตกอยู่ในนั้นไหม
มีโทรศัพท์อยู่ในนั้น แล้วรถหนูก็จอดอยู่ในนั้นด้วย
อืม
แล้วก็มีกู้ภัยมาไปเอารถมาให้หนูตรงเนี้ย
อืม
แค่ไง
อืม
อืม
แล้วเห็นไฟลุกมาก
หนูหนูไม่เห็นตอนนั้นหนูเห็นคือมันควันมันขึ้น
อ๋อเป็นแค่ฟันเฉย
ใช่ มันเป็นควันขึ้นแล้วมันเหม็นไหม้
ๆอ๋อ
อืม
แต่มันไม่เห็นไม่เห็นว่ามันขึ้นมาจากปลั๊กหรือว่าจากอะไรเห็นไหม
หนูหนูไม่เห็น
อืม
อ๋อเห็นแล้วมีไหม้แล้วจากตรงไหนอะด้านในหรือด้านนอกตรงไหนพอจะชี้ได้ไหม
ค่ะ หนูไม่รู้เรื่องคือว่าไฟมันลุกเออไฟมันลุกแล้วมันกลิ่นเหม็นไหม้แล้วไง
ไม่รู้ ลุกลุกหมดแล้วเหรอตอนที่เห็นนะ
ไม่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 มันยังลุกไม่หมด
เหรอ
หนูเหม็นไหม้เนี่ยหนูหนูก็วิ่งมาเออวิ่งมาหาวิ่งมาหาน้องคนเนี้ยวิ่งมาหาน้องเซเว่นเนี่ย
อ๋อ แล้วก่อนก่อนในช่วงเนี้ยที่นั่งอยู่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ปิดปิดไอ้นี้ก็อะไรนะคะ
มีได้ยินเสียงอะไรไหม
อะไร
ได้ยินเสียงอะไรไหมได้ยินเสียงก่อนที่มันไหม้อะไรมีเสียงอะไรไหม
เออ
ไม่มีเสียง
ไม่ไม่มีไม่มี
ดังอย่างอื่นเลย
ไม่มี นี่คือว่ามันลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยหนูก็วิ่งออกมาเนี่ยรถหนูยังไม่เอาเลยพี่โทรศัพท์หนูก็อยู่ในนั้นหนูยังไม่เอา
รถก็อยู่นั่นด้วย รถเราก็เสียหายด้วย
ใช่ เออรถหนูก็อยู่ในนั้นหนูก็ยังไม่เอารถไม่เอาโทรศัพท์มาด้วยนะ
เหรอ
หนูทิ้งหมดเลยคือว่าหนูวิ่งมาหาน้องเนี่ย
คิดตังค์อ่ะเขาบอกว่ากล้องอ่ะมันส่องไปไม่ถึงมันถึงแค่ร้านข้าว
อืม อ๋อไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นแสงไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนที่เห็นเราเห็นไหมเราเห็นไฟไฟไหม้ไหม
พี่เสื้อพี่คนนี้เขาเห็น
เหรอ
หนูนั่งอยู่แล้วพี่ไฟมันลุกขึ้นมา
เออเยอะไหม
มันลุกขึ้นมาแวบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็วิ่งเข้ามาตรงเซเว่นไง
กลัว
ใช่
อ๋อ เราเราไม่ได้เปิดอะไรไว้ใช่ไหม
ไม่อะหนูไปหนูปิดไปหมดแล้วตอนหนูไปอะ
อืม แล้วมีคนนั่งอยู่ไหมตอนที่เราไปอ่ะ
ก็ไม่มีใครนะแต่ผู้หญิงคนเนี้ยที่เขานั่งอยู่อะเขานั่งอยู่ฝั่งนู้นที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาอะนั่งอยู่นู่นน่ะ
อ๋อ
นั่งอยู่ล็อกตรงริมที่เรานั่งอะ
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกเห็นเปลวไฟเขาเลยวิ่งมา
อืม
อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะเราไปแล้วเราไปจากนี้แล้ว
แล้วเปิดอะไรทิ้งไว้ไหม
ไม่อะหนูปิดไปหมด
แก๊สเกิดไม่มี
ไม่หนูปิดไปหมด